สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองปายสุโภทุกคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมสวัสดีอยู่ที่โกดัง บนสายซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผม ครับชมบรรยากาศที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์ เช่นเก่าเช่นเคยครับผมฝากไว้นะครับสำหรับอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเวทีเครื่องเสียง รถแห่นะครับ ภาพยนตร์นะครับ วันนี้ที่พาทีมงานท่าสีเก่าครับพร้อมออกเดินทาง นะครับไปงานวันที่สิบเอ็ดนะครับอยู่ที่ อำเภอสิรินธรนะครับช่องเม็กนี่ครับนี่ นี่ทีมงานเราก็ บางส่วนออกไปงานครับหน่อยโอ้โหไปที่ บุญทลิกนะครับเด้อพอกันมาแรงอยู่บุญทลิกครับผม บิ๊กวันกันทรักล็อกอันตราย บางส่วนกับท่าสีบางส่วนกับมีหนังฉายอยู่ที่อำเภอพิบูลเนี่ยครับไปฉายหนังเออ อ่ะนะครับ มื้อนี้ แอมพาวเวอร์ วาเทคกับตู้วาเทคใหม่ของวงเสียงอีสานก็คงจะมาถึงพรุ่งนี้นะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเดี๋ยว ถ่ายลง YouTube ไปเบิ่งนะครับเด้อมาหอด จอดถึงนะครับกสิสิเฮ็ดท่านเป็นที่สิบเอ็ดบ่เพิ่นจะ เอาไปทดสอบอยู่ที่สิรินธรนี่นะครับ พร้อมเวทีออนตัวสองครับผม เอ่อ นี่ครับ ถึงว่าก็เตรียมพร้อมนะครับนี่เตรียมแล็กใส่เลยเด้อเออเตรียมแล็กใส่แอมไม้ว่าซั่นแอมวาเทคเออปัก ปักไฟกับวาเทคนี่แล้วนอเตรียม ปักมิกกับคงนี่มิกตัวนี้นะครับ มิกตัวนี้ก็จะไปทดสอบที่สิบเอ็ดนำครับ เออสุดยอดแน่นอนครับสำหรับ นักร้องมนแคนแก่นคูณศรีจันทร์วิสีเด่นชัยวงศ์สามารถบัวท็อปไลน์นะครับเนาะ เออเบิ่ง จะได้เปลี่ยนตู้ไม้นะครับก่อนเปิดวงแน่นอนเออ ตู้ไม้ก็มาเสียงกลาง เสียง ไอแอมครับเสียงกลางเสียงเบ็ดกับสิมามืออื่นครับผมเออหอดมืออื่นนี่แหละครับหอดมากมาแรกนี่หอดมืออื่นครับหม้อ เออทีมงานเสด็จค้นลงนี่แหละครับ มาท่านเปิดวงแน่นอนครับผมสำหรับ แอม แล้วก็ตู้แล้วก็สีเฮ็ดเข็มเดี่ยวก่อนวันที่หาที่หกผลละเออแล้วลายมืออยู่หรอกครับ แต่ว่าจะไปทดสอบงานก่อนเด้อครับเด้อ ทดสอบวันที่สิบเอ็ดนี่ เอออยู่ที่ อำเภอช่องเมก <laughs> อำเภอที่รินทอนตำบลช่องเมกที่รินทอนนี่ไกลครับพี่บุญครับบ่ไกลกันครับสามสิบกิโลฮอดครับผม เออนะครับฝากนะครับสำหรับบนสายซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเวทีเครื่องเสียงรถแห่ ภาพยนตร์นะครับแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับขอบคุณไอ้เจ้าภาพนะครับ แล้วก็นักร้อง หมอรำทุกท่านครับสี่นี่ครับว่าจ้างบนสายซาวเข้ามานะครับ วันนี้ก็คิวงานของออนตัวสองกับ สองคิวงานนะครับจากหมอลำโมขอบคุณ เอ่อ ทีมงานหมอลำหนองไม้เมืองชุมแพหมอลำเสียงกลางบ้านนะครับติดต่อมาจ้างกันเข้ามา ครับผม นะครับ นี่ก็รถออกไปงานสองสามคันนะครับจังหวะมี เอ่อสิบบางๆเนี่ยจังหน่อยสองสามคันสี่คันครับ ไปเอางานหนังเนี่ยไป นะครับงานคอนเสิร์ต นะครับมาได้ ครับพอกันครับมื้ออื่นนี่อ่าสำหรับแอมใหม่ ถ่ายลง YouTube ให้เบิ่งครับแอมใหม่ตู้ใหม่แล้วครับ สิใส่ ถอดเลยบ่ ยังบ่แน่ใจอาจสิไปงานที่สิบเอ็ดมากแล้วพุ่นน่ะจังสิได้มาถอด ตู้เก่าออกหรือเปล่าครับเอาไปทดสอบก่อนครับอ่ะจังไดก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สันต์ซาวด์ ชาแนลครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ